เหตุผลที่ทางกลุ่มสาระศึกษาและพละศึกษานี้เปลี่ยนแป้นบาสเพราะว่า แป้นบาสเก่านี้นะ มันไม่ได้ มาตรฐานเพราะว่าบางทีบางครั้งเด็กเด็กนักเรียนเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยนะ กระโดดชอบชอบดังชอบดึงชอบอะไรพวกเนี้ยบางทีไปกระโดดไปเนี่ยมาความกระเด้งกระดอนมันไม่ไม่เพียงพอ หรือว่าห่วงห่วงโดยเฉพาะห่วงนะมันจะหักอยู่เรื่อยนะก็เลยอาจจะเป็นอันตรายกับนักเรียน ทางทางโรงเรียนก็เลยเห็นว่า แป้นบาสอันอันใหม่ที่เราเปลี่ยนเนี่ยนะเราดูศึกษาแล้วว่ามันเป็นกระจกนิรภัยที่สามารถที่จะให้นักเรียนใช้ได้คุ้มค่านะราคาก็ไม่ไม่แพงมากนะนะครับเราถึงเปลี่ยนอันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นห่วงที่มีสปริงพอที่จะ ลดน้ำหนัก ของ ความรุนแรงลงได้ และขนาดได้มาตรฐานตามสากลที่ใช้ในการแข่งขันทั่วไปนะเพราะเราสามารถที่จะใช้แข่งขันได้เลยนะโดยไม่ต้องปรับอะไรทั้งนั้น
You already know. North side, welcome back.
Till the morning we dream.